ถ้าเรามุ่งที่สภาวะธรรมอย่างเดียวเนี่ย จะลงได้มากทีเดียวเลย แต่ถ้าเราใส่ใจในเรื่องของการละกิเลสตั้งแต่แรกตั้งแต่การลดอาหารกิเลสลง ค่อยๆฝึกหัดสังเกตถ้าปฏิบัติได้สภาวะดีนะใจมันจะพองมันจะหลงได้ง่ายมากนะ แต่ถ้าเราเดินตามวิถีมรรคของพระพุทธศาสนานะค่อยๆขัดเกลาตั้งแต่ระดับเบื้องต้นหยาบๆเลยนะ การละอาหารกิเลสลงนะการสำรวมอินทรีย์การรู้ประมาณในการบริโภคการประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ค่อยๆฝึกไปศึกษาไปโดยลำดับลำดาเนี่ยนะ มันจะเข้าร่องเข้าช่องที่เรียกว่าที่ถูกต้องที่เรียกว่าทางสายกลาง ผลที่ตามมาคือจิตใจเราก็มีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมถ่อมตนลง สังเกตถ้าเรามุ่งสภาวะมุ่งเข้าสมาธินะแต่มันละกิเลสไม่ได้นะ ฝึกไปบางทีใจมันพองนะมันหลงตัวหลงตนมากกว่าเดิมกิเลสมันฟูมากกว่าเดิมอีก สังเกตใจมันจะพุ่งทะยานมันจะเกิดตัณหาเกิดความอยาก นะแล้วมันก็จะเกิดความถือตัวถือตนว่าเราเก่งเราเจ๋งนะ อยากเที่ยวสอนคนนั้นคนนี้ไปมันก็ไหลไปกับ กิเลสนั่นแหละนะ แต่ถ้าเราเนี่ยใส่ใจฝึกตั้งแต่พื้นฐานเลยล่ะมันจะ เข้าช่องถูกตั้งแต่แรกนั่นเองมันจะไม่หลงอารมณ์ได้ง่ายไม่หลงสมาธิ ไม่หลงกับดักของจิตต่างๆ ผลที่ตามมามันจะเป็นไปเพื่อการลดละสละวางนะ สังเกตง่ายๆคือความทะยานอยากเนี่ยมันจะต้องค่อยๆลดลงนะถ้าเราปฏิบัติไปมันอยากมากขึ้นนะ มันอาจจะไม่ได้อยากไปในเรื่องโลกๆแต่มันจะอยากไปในทางธรรมนะ กิเลสมันฟูขึ้นมามากเนี่ย มันก็จะพลิก เกินเลยได้มากทีเดียวนะแต่ถ้าเราเดินตามช่องตั้งแต่แรกเนี่ยสังเกตใจเราจะอ่อนน้อมลงไม่แรงนั่นเอง มันจะไม่พุ่งทะยานนะ ฝึกแล้วเนี่ย ถ้าถูกทางเนี่ยตัณหาจะลดลงความอยากจะลดลงนะ ที่เรียกว่าทำความเข้าใจในอริยสัจสี่นั่นเอง รู้ทุกข์ ละเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ละตัณหา ละความอยากทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมก็ตามนะ ทำวิธีทำเนี่ยมันจะค่อยๆหลีลงที่เรียกว่า ลดความอยากลงนะ จนสิ้นตัณหานั่นแหละสิ้นอะไรในตัณหานะ มันถึงจะที่เรียกว่าไฟกิเลสที่มารุกโพงอยู่มันถึงจะดับวูบลง ที่เรียกว่าดับลงจนดับสนิทนั่นแหละนะ คำว่านิพพานก็คือความดับ นะจากไฟจากความเร่าร้อนจากความเสียดแทงทั้งปวง